คือประเทศไทยของเราอันเป็นที่รักยิ่งนะครับดินแดนแห่งขวานทองนะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในขวานเล่มนี้นะครับทุกคนต้องรักต้องสามัคคี ต้องอยู่ภายใต้ พระบรมโพธิสมภารนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้นะครับความรักความสามัคคีแล้วก็ความ ยึดมั่นในแกนหลักสามประการของเราคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นสำคัญยิ่งสำหรับพวกเรานะครับเพราะนั้นเราทราบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว นะว่าเราเป็นมาอย่างไรประเทศเราเป็นอย่างไรประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นอย่างไรมีหลายยุคหลายสมัยอย่างไรกี่ร้อยปีมาแล้ว สิ่งนี้ทุกคนต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเรามีทุกวันนี้ได้เพราะ คนไทยด้วยกันเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ได้ทำทรงทำไว้แล้วนะครับเราก็ต้องสืบสานรักษาต่อยอดสิ่งเหล่านี้ไปวันข้างหน้าไปสู่ลูกหลานของเรา การที่เราจะทำอะไรให้มันเจริญเติบโตขึ้นเหมือนเราปลูกต้นไม้นะครับก็ปลูกต้นไม้ตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยจนมันโตรักษาไว้ไม่ให้เป็น ถูกแมลงกัดกินชอนชัยจนตาย เราต้องช่วยกันดูแลคนเราก็เหมือนกันนะลูกหลานเราทั้งหมด นั่นก็คือคนที่เราต้องฟูมฟักต้องทนุถนอมต้องเลี้ยงดูต้องสั่งสอนนะครับเพราะว่าเป็นผมเคยพูดไปแล้วว่าเด็กนั้นคือผ้าขาวที่สะอาด นะครับหรือเป็นเป็นด้ายเป็นไหมเป็นฝ้ายที่สะอาดอยู่เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ เปรอะเปื้อนนะครับโดยอะไรก็แล้วแต่เมื่อสู่การถักทอแล้วก็จะไปสู่การเป็น ผืนผ้าที่มีความสวยงามมีความหลากหลายอย่างเช่นลายของพระนครปฐมวันนี้ผมเห็นพอใส่แล้วก็รู้สึกโก้ขึ้นมาทันทีเลยนะเดินเข้ามาเห็นพวกเยอะในวันนี้ ใส่คล้ายๆกันหมดเลยนะ ก็นี่แหละคือคือความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเราซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยรับสั่งกับผมเสมอว่า นายกต้องไปทำนะทำให้วัฒนธรรมของเราอัตลักษณ์ของเราในมีรายได้มีอะไรให้ประชาชนเรามีรายได้เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เรามีอยู่เดิมเพราะนั้นอย่าอย่าทำลายกันเลยครับสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะประเพณีวัฒนธรรมความรักกันในครอบครัวนะครับในท้องถิ่นในชุมชนรัฐบาลพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะทำให้บ้านเมืองมีเสถียรภาพมีทุกอย่างที่ดีขึ้นก็จะเห็นว่าหลายอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมไม่อาจจะกล่าวอ้างว่าดีทั้งหมดหรอกนะแต่หลายอย่างมันก็ฟื้นคืนมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วในขณะนี้นะครับเราอาจจะโชคดีนะครับนะโชคดีที่พวกเรา ร่วมมือกันทำหลายเรื่องด้วยกันนะครับหลายเรื่องหลายประเทศก็ทำไม่ค่อยได้นักในเรื่องของโควิด นะเราก็ทำได้ดีนะครับได้รับความชื่นชมอันนี้ก็ไม่อยากว่าจะเป็นเพราะนายกก่อนนะมันเป็นเพราะพวกเราทุกคนนี่คือคนไทยของเราทุกคนเมื่อ อืมยามศึกเรารบยามสงบเราก็ พัฒนานะนั่นคือคือสิ่งที่เราต้องคิดไปร่วมกันนะครับเพราะเราคือใครล่ะเราก็มาจากประวัติศาสตร์มาจากพื้นเพมาจากรากฐานเราทั้งสิ้น นะครับ อันนี้ดินเป็นดินแดนแห่งแห่ง ยุคสมัยหนึ่งนะที่เรามีความเฟื่องฟูมากในดินแดนแถบนี้อารยอารยธรรม นะที่ สูงยิ่งในในช่วงอดีตที่ผ่านมา การที่เราเดินหน้าไปสู่อนาคตนั้นเราต้องเดินด้วยความมั่นคงทุกก้าวย่างในการเดินไปด้วยความด้วยความมั่นใจด้วยความปลอดภัยด้วยความร่วมมือด้วยความมีจิตเผื่อแผ่สาธารณะนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมฝากคนไทยทุกคนผมฝากไว้แค่นั้นแหละ นะแล้วก็พยายามที่เข้าใจและพยายามที่จะมีหลักคิดในการที่จะมีทัศนคติที่ดีงามต่อประเทศของเรานะครับอย่าให้ประเทศต้องบอบช้ำไปกว่านี้อีกเลยนะครับ